สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมและลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกับหนูเล็กที่ช่องหนูเล็กรถมือสองนะคะ เราอยู่กันที่นี่ที่เดิมนะคะ บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่โกดัง 3 นะคะ โกดังเก็บสต็อกรถนะคะ รถเข้าใหม่วันนี้โอ้โหไม่พลาดไม่ได้เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ Honda Civic นะคะ 1.8 EL ปี 2019.20 คันนี้ บอกเลยว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะ เครื่องยังอุ่นๆกันอยู่เลยนะ เพิ่งจะจอดรถเมื่อสักครู่นี้เองนะคะสำหรับ Civic สีขาวนะคะ
รับซีวิก
บอกเลยว่าลูกค้าตามหาเป็นจำนวนมากเลยนะ วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ตามหาอยู่พลาดไม่ได้เลยกับคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับราคาตั้งขายคันนี้ขออุบไว้ก่อนนะ ไม่ใช่อะไร คือเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆยังไม่เคาะราคากันเลยทีเดียวนะ แต่เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะ ขอมาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนนะคะ สภาพที่เห็นเข้ามาคือแบบนี้เลยนะ ยังไม่ได้มีการเก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นนะคะ แค่ล้างนะคะ ล้างเครื่องนะคะ แล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวรถเท่านั้นเองนะคะ เราก็เอามาตั้งกันไว้เลยนะ ที่ตัวสต็อกรถของเรานะคะ มาเลยมาดูกันเลยนะโอ้โหสวยงามมากเลยนะสำหรับคันนี้ นี่สีขาวๆแบบนี้นะคะ เลขทะเบียน 9กไก่นะคะสรศรี6078นะคะ กระจังหน้าเนี่ยดูโครเมียมแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดวงไฟเนี่ยได้เป็นดวงไฟเลนโปรเจคเตอร์เลนนะคะ คันนี้ได้ไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวกรอบแบบนี้นะ สีดำๆแบบนี้เลย สวยงามมากๆนะ คันนี้แบบสปอร์ตโฉบเฉี่ยวและที่สำคัญสีขาวนะคะ สีตามหาเลยนะ ลูกค้านี่สอบถามเข้ามากันเยอะมากนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋านะ ดวงไฟนะคะ นี่มีติดไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ด้วยนะ ตรงข้างแก้มนะคะล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานนะคะล้อแม็กเป็นสีเทานะ เป็นน็อต5รูนะคะ ยางที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ เส้นนี้นะ รหัสปียางนะคะ รหัส 4720 นะคะ รหัสยางยังใหม่ๆอยู่เลยนะ สัปดาห์ยางนี่คือปลายปีด้วยนะคะยางยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ตัวโช้คก็โช้คเดิมแท้จากโรงงาน อันนี้ยังไม่ได้มีการแต่งแต้มสีให้นะคะ เดี๋ยวทาง ทีมช่างของเราเนี่ยจะมีการเก็บรายละเอียดให้สวยกว่านี้อีกนะ ตัวสเกิร์ตเนี่ยเขามีมาให้รอบคันเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีขาวเป็นสีเดียวกันกับตัวบอดี้นะคะ แล้วก็ซ่อนไฟเลี้ยวเล็กๆมาให้ตรงนี้ด้วยนะ ด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง4บาน 5 บานนะ นี่ มีการตกแต่งด้วยตัวโครเมียมตรงขอบบนแบบนี้นะคะ โค้งๆมนๆแบบนี้นะ นี่ สวยงามมาก พลาดไม่ได้เลยนะคะ สาวก Civic นะ ที่กำลังมองหา Civic สีขาว โอ้โห ดูทรงสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสุดๆไปเลยนะคะ ดวงไฟเนี่ยก็เป็นดวงไฟ LED นะคะ เป็นรูปตัว C เป็นสัญลักษณ์ของเขาแบบนี้เลยนะ ตัวเครื่อง iVTEC นะคะ รหัสตัวเครื่องนะคะ เขาก็ ตัวอักษรยังอยู่ครบชัดเป๊ะทุกตัวเลยนะ นี่ กล้องหลังมีมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ในส่วนของด้าน โอ้โห ดูดิ อ่ะ ซูมหน่อย กันชนท้ายของเขานะ ตัวโครเมียมด้านล่างเนี่ย แน่นๆเลยนะคะ ด้านล่างก็มีการตกแต่งด้วยไฟทับทิม คือไม่รู้จะรีวิวอะไรเลยนะ คันนี้คือรายละเอียดเดิมๆทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าไม่เห็นริ้วรอยเลยนะ นี่เราเห็นริ้วรอยนิดนึงตรงนี้เลย ก็คือให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ว่าสภาพที่เข้ามาเนี่ย ริ้วรอยที่เห็นมีแค่นี้เองนะ แค่เป็นรอยเฉี่ยวอาจจะไปเฉี่ยวกับ กระถางต้นไม้มาสักนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวทีมช่างเราเก็บรายละเอียดให้ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ ไม่ได้มีการเฉี่ยวชนยุบเข้าไปจากถึงด้านในนะคะ แค่ไม่ได้ถึงกับกินเนื้อด้วยนะ อาจจะมีการแต่งแต้มสีให้นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะคะ ได้กุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้ไปเลยนะ ลูกค้า แค่เดี๋ยวนะรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยเขาจะสามารถสตาร์ทรถจากด้านนอกได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวลองดูกัน นี่ เท่ระเบิดไปเลยนะ อยู่ด้านนอกก็สตาร์ทรถได้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปดูนะคะ ภายใน ข้างนอกสีขาวนะคะ ภายในก็จะเป็นสีดำทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ ตัวประตูนะคะ บานเดิมแท้เลยนะ ไม่เคยถูกถอนเปลี่ยนประตูแต่อย่างใดนะคะ ตัวขอบยางเนี่ยยังใหม่ๆเลย โอ้โห ใช้งานได้ยาวๆนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าน้องๆป้ายแดงเลยและสวยมากนะ ดูมือเปิดประตูเขาจะเป็น สีเงินๆแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่โครเมียมนะ แล้วก็ตัว แผงควบคุมนะคะ ตัวระบบเซ็นทรัลล็อกนะ แล้วก็ระบบกระจกไฟฟ้านะคะ ก็จะอยู่ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะ อันนี้สำหรับตัวเปิด ท้ายกระโปรงรถนะคะ ช่องสำหรับเก็บแก้วน้ำนะ สวยงามนะ รายละเอียดเดิมนะ ตัวหัวน็อตจุด QC ยังอยู่เลยนะคะ นี่ ว้าวมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่มองหา Civic สีขาวนี่คือพลาดไม่ได้เลยนะคะ นี่หัวน็อตเดิมๆเลยนะ ตัวกระดูกงูนี่คือยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะ สีดำไป แล้วก็เป็นระบบปรับเลื่อนไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวลักษณะเบาะเนี่ย เขามีการตกแต่งเป็นลาย เป็นลวดลายกราฟิกแต่เป็นผ้าตรงนี้ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยนะ พวงมาลัยลูกค้าได้ไปเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้มีระบบตัว cruise control ให้นะ ปุ่ม Engine Start มีให้นะคะ แล้วก็หน้าจอแสดงเรือนไมล์เนี่ยก็แสดงสถานะการปิดเปิดของรถนะ แอร์แบ็กตรงนี้ให้1ลูกโห สวยงามมาก น่าใช้นะคะ ถือว่าเป็นรถ รุ่นหนึ่งยี่ห้อหนึ่งที่น่าใช้มากๆ สมรรถนะดีนะคะ แล้วก็พวกฟังก์ชันออปชันเขาเยอะมากๆเลยนะ คันนี้ลูกค้าก็จะได้หน้าจอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเปิดแอร์ ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ คันนี้ได้หน้าจอไปนะคะ หน้าจอเขาโอ้โหสัมผัสได้นะ เล่นได้เป็น FM AM นะคะ เชื่อมต่อ USB iPod Bluetooth นะคะ โอ้โห ได้ทุกฟังก์ชันเลย HDMI ได้หมดเลยนะ นี่ iPod เราไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ มันก็จะ ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ นี่ลองเล่นได้เลยนะ โอ้โห โหมดฟังก์ชันเขาเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ลูกค้าได้เป็นแอร์ออโต้ไปเรียบร้อยนะคะ ปรับได้2ข้างเลยนะ ใช่ไหม อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตัวปรับพัดลมนะคะ ฝั่งนี้เป็นอุณหภูมิ ตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะ มีการหุ้มหนังเป็นตัวถุงตัวนี้ด้านล่างนิดนึงนะ แล้วก็มีการหุ้มหนังสีดำอยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆเลยนะ มีโหมด Eco ให้ แล้วก็อันนี้มีเบรกโฮด้วยนะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกนะ แล้วก็ กดปุ่มนะคะ เบรกก็จะทำงานให้ ช่องสำหรับใส่แก้ววางแก้วน้ำนะคะ แล้วก็ ตัว วางแขนนะคะ อิงแขนก็มีให้เปิดได้ไหม ตรงนี้ก็เป็นกล่องเก็บเอกสารนะคะ มีแอร์แบ็กตรงนั้นให้1จุดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ด้วย1จุด ด้านขวา1จุด ตรงเบาะมีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คันนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ด้านหลังเนี่ย คือภายในเขาเป็นสีดำทั้งคันนะคะ เบาะ เป็นเบาะหนังสีดำ คราวนี้พอเป็นเบาะสีดำปุ๊บเนี่ย วิธีการดูแลรักษาก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะ เบาะก็ไม่ค่อยจะสกปรกเท่าไหร่นะคะ อยู่ได้ยาวๆเลยนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยกว้างขวางเลย นั่งได้แบบสบายๆเลยนะคะ ที่สำคัญเนี่ยมีพนักพิงแขนตรงกลางตรงนั้นให้ด้วยนะคะ ถ้าเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีที่สำหรับวางแก้วให้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า ด้านหลังนี้นะคะ เปิดมา ปุ๊บ มีที่วางแก้วให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่พักแขนก็กว้างๆเลยนะคะ แบ่งกัน2ท่านได้เลย ตัวเบาะเขาก็มีพนักพิงหัวให้ด้วยนะคะ มีแอร์แบ็กข้างหลังตรงนี้ให้ด้วยอีก2จุดนะ ตรงนั้นอีก1จุด ปุ๊บ ไฟกลางห้องโถงมีให้นะคะ ช่องสำหรับเก็บเอกสารเนี่ยเขาจะมีให้ฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้จะไม่มี ฝั่งด้านคนขับจะไม่มี แต่ไม่เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานเลยนะคะ ไม่เป็นประเด็นเลย สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ส่วนของฝากระโปรงท้ายกันบ้างนะคะ เปิดขึ้นมา นี่ให้ดูกันในส่วนของตัวโครงสร้างก่อนนะว่า โครงสร้างเป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะ นี่ ปุ่มจุดเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะ ตัวรหัสเนี่ย เหมือนเดิมนะ part เดิมแท้ทั้งคันสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าช่องสำหรับเก็บสัมภาระก็กว้างขวางมากๆนะคะ เก็บจุของได้แบบ แน่นๆเลยนะเดินทางออกต่างจังหวัดสบายๆนะคะแล้วก็มีพวกอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงมาให้ครบถ้วนนะคะยางอะไหล่มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคันนี้โอ้โห ใครได้ไปนี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะสวยค่ะคันนี้สวยจริงส่วนสุดท้ายของการรีวิวในวันนี้นะคะก็เป็นห้องเครื่องนั่นเองนะคะห้องเครื่องบอกเลยนะว่าเครื่องเดิมแน่นอนนะคะเป็นตัว Honda ตัวเครื่อง iVTEC นะคะนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะจะบอกว่าอันนี้คือด้วยความที่ยังไม่ได้มีการทำความสะอาดห้องเครื่องนะคะก็จะเห็นมีคราบเลอะบ้างนะคะเนื่องจากว่ารถคันนี้เพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะล้างเสร็จแล้วเราก็เอามาตั้งแบบนี้เลยนะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งขายนะคะเอามาตั้งไว้ที่สต็อกด้านหลังก่อนนะ เราให้ดูกันนะคะเรียวๆเลยนะ part เดิมๆนะคะของตัวเครื่องนะเครื่อง 1.8 ตัวท็อปตัวนี้ตัว 1.8 EL นะคะปี 2019.20 นะคะลูกค้า ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะน็อตแก้มขวาแก้มซ้ายตัวหัวน็อตยึดฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะคะฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน นี่ ที่เห็นเป็นคราบเขอะกลางนิดหน่อยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ประเด็นเลยนะคะเดี๋ยวมีการทำความสะอาดให้แน่นอนนะตัวสติกเกอร์ยังคงอยู่ ไล่ให้ดูนะคะรายละเอียดพวกหัวนน็อตต่างๆเนี่ย นี่ สวยงามมากเลยนะคันนี้อยากจะบอก ไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการพาชมนะรถ Honda Civic นะคะตัว 1.8 EL นะคะปี 2019 สีขาวมุกแบบนี้นะคะบอกเลยว่าลูกค้าท่านใดที่แวะเวียนเข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังตามหารถรุ่นนี้อยู่นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นของเรานะคะก็ถูกๆเลยนะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะตลอดอายุสัญญาเลยนะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะคะในการส่งรถสไลด์ฟรีให้ถึงหน้าบ้านนะคะลูกค้าค่ะที่สำคัญนะโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งที่พลาดไม่ได้เช่นกันนะคะเป็นโปร0ดอกเบี้ย0บาทนะคะ 0% นาน1ปีกันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าคันนี้นะคะอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะรถเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้สดๆร้อนๆนะคะยังไม่ได้เคาะราคาออกมาเลยนะเดี๋ยวหากราคาออกมาเนี่ยหนูเล็กจะมาแจ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะลูกค้าไม่ต้องกังวลหรือลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากทราบราคาโทรติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กเลยที่เบอร์093
ค่ะรถ
389 2888 เบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันอย่างที่เรียนแจ้งเลยทุกๆคลิปนะคะลูกค้ารบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในการอัปเดตวิดีโอคลิปรถเข้าใหม่ของทุกๆวันของหนูเล็กนะคะสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ